I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. I'm going, going.
ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ปูมาแหวกแนวนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะไม่ไปดูชวนชมนะคะ เราจะมาดูไม้กระแสกันค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าร้านไม้กระแสก็คือเป็นกลุ่มไม้ด่าง ไม้ใบ นะคะ มีหลายประเภทแม่ปูก็ยังไม่เก่งเรื่องไม้ด่างไม้ใบต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาไม้กันว่า เราจะพอซื้อไปเลี้ยงได้ไหม ไปชมกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูไม้ใบกันนะคะ พวกไม้ด่างเนาะ จริงๆร้านนี้แม่ปูก็เคยมาถ่ายแล้วนะคะ เป็นกลุ่มพวกไม้อวบน้ำ นู่น ทางนู้นค่ะทุกคน ทุกคนดู อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เอ่อ มอนสเตอร่าใบใหญ่มาก มอนสเตอร่าใบเขียวค่ะทุกคน มอนสเตอร่าใบด่าง โอ้ย อันนี้มีเชื้อด่างนะคะทุกคน อ๋อยังอยู่
อ่า
อ๋อ ดูยังไงว่าลายเลิศไม่เลิศนะคะ
สีสว่างค่ะ แล้วก็สีแบบทับกันไปทับมาด่างกระจายค่ะ
อ๋อ อ๋อหนูก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องไม้
เอออันนี้มันจะออกเขียวอยู่ เออค่ะด่างกระจายสวย
มาแบบมารอบนี้แบบโอ้โหร้านนี้มีแต่ไม้ด่างเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ๆมีแต่ไม้หลางเต็มหมดเลยค่ะ คนก็กระดำกระด่างเข้าไปทุกที่ <laughs> คุกกระดิน
<laughs>
<laughs> คุกกระดิน
อันนี้
อันไหนคะอันนี้อะไรนะเขาเรียก
อะไรนะกวัก
กวักอะไรนะใช่ใช่ใช่
กวักด่าง
เออกวัก กวักใบโพเนาะเต็งนะ
กวักใบโพด่าง
เออ นางกวักบ้านเราแหละ
อ๋อ
อ๋อนี่วันนั้นน่ะเหรอ
เออ เอายังหรือเขาเอามาต้นอื่นมาแทนก้านส้ม
ไม่ไม่ตักตักไข่ ก่อนมี
ที่อาถ่ายไม่อยู่
ได้ได้ได้
อาโกมีขายไป เดี๋ยวโกจะมาขายให้ ไม่แพง
โอ้เสียดาย เลี้ยงมากับ
อันนี้ประมาณสามร้อยไหลเงิน ไหลไหลชมพู เออ ก็ไม่แพงเนาะสามร้อย
ออมเงินมั้ง
ออมเงิน
ไม่รู้
ด่างชมพู
ที่แรกไปดูไอ้
แค่เขียวกับ
สองเออเขียวกับเหลืองกับเหลือง
เขียวอ่อน
อ๋อ
เข้มอะไร
เหลืองเข้ม
อันนี้
แต่แต่
อะไร
สาม
จะไม่มีขาว
เงี้ยแต่จะไม่มีขาวแต่นี่มีขาว
ใช่ใช่ เออเนี่ยถ่ายรูปได้
แล้วอันนี้ราคาแรงไหมคะเนี่ย
แรงนะตัวนี้แรงค่ะ ยอดน้อยๆก็ห้าหกร้อยแล้วค่ะ
อายุศาสตร์
ใช่ครับ
แพงไหมแบบเนี้ย
อันนี้ marble ก็คือด่างครับ ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้ไม่ได้ปล่อยครับ ใช่
อ๋ออะ
เป็นตั้งเป็นแม่ว่าเลี้ยงให้เขาใหญ่ไปเลยครับ
อ๋อ อันนี้ก็ด่างเหมือนกันเนาะเนี่ย
ด่างครับ
มาเบิลคืออะไร
ด่างหมดเลย
marble คือคือเขาจะด่างค่อนข้างเสถียรนะก็คือ
อ๋อ
ปกติถ้าแบบธรรมดามันก็อาจจะแบบมีหลุดด่างไม่ด่างบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เขาก็ด่างทุกใบครับทุกใบทุกใบ
อ๋อคำว่าเสถียรก็คือต้องด่างทุกใบ marble คือด่างทุกใบ
ใช่ครับ marble
อ๋อ
ใช่ครับแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรความหมายนะมันก็มี
อ๋อ
อืม
อีกนิดหน่อยครับ
ก็เห็นเขาพูด marble marble อยู่นะ
อืม
ดูดูกระดาษด่างเท่าไหร่อ่ะ
กระดาษด่างไซส์ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไม่ได้ซื้อแต่อยากรู้ราคาเด้อ
อ๋อ ยังไม่ได้หาแต่ว่าปกติก็มีไซส์เล็กห้าร้อยครับไซส์เล็กอะ
กวักพระพรหมอันนี้
แต่ก็ประมาณเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมาก
เหรอ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้ผมว่าจะเก็บอะครับรอลุ้นดู
ต้นแม่
อ๋อ
ไม่เชิงแม่ครับมันมีตัวตัวขาว
ตรงไหน
ถ้าด่างเขาจะด่างที่ข้างในนี้เขาจะออกเป็นสีเหลือง
อ๋อด่างเหลือง
ด่างเหลือง
ไอ้ตรงเขียวนี่นะ
ใช่ก็คือข้างในเนี่ยคือบางทีก็ขึ้นเป็นแถบบางทีก็ขึ้นกระจายผมเปิดให้ดู
อื
ค่อนข้างสวย
ม
ตัวนี้เป็นผมเก็บทำแม่ครับ
พลูงาช้าง
เพราะว่าซื้อมาก็แพงผมก็เลยว่าถ้าขายไปเดี๋ยวจะน่าเดี๋ยวลูกค้าจะด่าว่าแพงแน่นอนเลยก็เลยว่าเดี๋ยวเก็บทำแม่พันธุ์ดีกว่าครับขายได้ปล่อยครับมันแม่พันธุ์ครับ
ซิงโกเนียม
ก็น่าจะเป็นหมื่นนะครับใช่
อู้
เพราะไซส์เล็กก็อยู่ประมาณห้าร้อยครับ
ไซส์เล็กคืออันไหนฮะ
ไซส์เล็กอยู่ข้างหน้าทางนู้นครับ
โอ้เห็นแวบๆอยู่
มัน
อันนี้หมื่น
อืม
สามถึงห้าร้อย
อืม
อืม ใบละสามถึงห้าร้อย
ใบละสามถึงห้า
ใช่ครับ
แปดร้อย
ที่ในจันทร์ค่ะ
เสน่ห์จันทร์ห้าร้อยครับ
ทุกคนคะมาดูไม้ที่แม่ปูได้มานะคะ ในการช้อปปิ้งในวันนี้ อันนี้เป็น อะไรหนอ ป้าอะไรเนี่ย
บอนสี
บอนสีอะไร อะไรสักอย่างช้างช้างอะไรไม่รู้
อะไรช้างหูช้างบ่
ฮะ หูช้าง
หูช้างไหม
หูช้าง
พอโตไปมันจะเป็นสีเหลือง
พอโตไปเป็นสีเหลืองทองนะคะ ทุกคนต้องรอดูการเปลี่ยนแปลงต่อไปนะคะ อันนี้ห่อเงินห่อทองเหรอ
ใช่
ห่อเงินห่อทองแม่ตูแม่ปูได้มาห้าสิบบาท ส่วนเอ่องวงอะไรนะ หูช้าง อะไรหรอกจำชื่อไม่ได้ทุกคน อันนี้ได้มาต้นละหนึ่งร้อยบาทจากร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เงินไหลสีทอง เงินไหลสีทองห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้เป็นกวนอิมเหรอ อะไร
กวนอู
กวนอู
โอ้กวนอิมดิ
กวนอิม กวนอู
กวนอิมหรือกวนอู
อันนี้ล่ะ
อ่า
อันนี้อีเหนานะคะ อีเหนาเรียกทรัพย์เหรอ <laughs> อีเหนา ทุกคนอันนี้นางไหม นางไหม และอันนี้ล่ะคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ อันนี้
มันก็จำไม่ได้
โอ้ อันนี้ไก่ ไก่ไก่อะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้อันนี้ไก่ราชาวดีอะไรนี่แหละ
อันนี้เหรอ
อ่า
ไก่ราชาวดี
ประมาณนั้นแหละ
แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้กุ๊กไก่ <laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้
<laughs> บอนสีทุกคน <laughs> ทุกคน ไม่ อู้ อันนี้คือต้น อ่า เศรษฐีวินสันด่างนะคะทุกคน ตรงนี้โดนทากรับประทานไปนะคะ โดนเหมือนน้ำลายทากนะคะทุกคน นี่ นี่อีก มีสองใบ โอเค ทุกคนวันนี้แม่ปูพาทุกคนชมไม้ด่างราคาแพงในจังหวัดสุรินทร์นะคะ บวกกับมาไม้ด่างไม้ใบที่แม่ปูได้นะคะทุกคนเนาะ ถ้าชอบคลิปฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้กับสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ